ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนตอนอ่า อ่าบ่ายบ่ายวันอาทิตย์แล้วพี่นะอันนี้เที่ยงสิบหกนาทีนะ อ่าที่หาดกระทิงลายตัวนี้ครับน้ำลงตั้งแต่หกโมงแล้วพี่นะ อ่าเป็นเวลาที่เขา คนหลายคนที่มาหาอยู่หากินพี่น้องหาทำมาหากินครับหาอยู่หากินกัน อันนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่หาดกระทิงลายนะน้ำลงตั้งแต่หกโมงถึงประมาณเที่ยงวันพี่นะอ่า ตอนนี้ก็มีคนมาหาหอยค่อนข้างที่เยอะตั้งแต่เช้าแล้วพี่เนาะ เดี๋ยวน่าจะทายพี่น้องกัน ทักทายหาเพื่อนร่วมทางกันสดๆตอนนี้เลยครับเนาะ ทักทายหาเพื่อนกัน ส่งอ่า ปักหมุดให้พี่น้องมาหาหอยกันแต่ว่าตอนนี้ก็น้ำเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ น้ำเริ่มขึ้นแล้วน่าจะได้ถ่ายวิวให้พี่น้องได้เห็นกันว่าคนมาหาหอยได้ประมาณใดพี่น้องเนาะ ทักทายหาเพื่อนร่วมทางกันคนหลายหลายพี่น้องเนาะ หลายแต่มื้อเช้าแล้วครับเนาะบรรยากาศตอนนี้ ที่หาดกระทิงลายคนก็มาหาหอยค่อนข้างที่เยอะแยะแล้วก็เมืองท้องฟ้ากับบรรยากาศที่ว่าค่อยแดดปานใดพี่น้องเนาะคนคนก็เลยมาหาหอยหลายครับเนาะ นี่ครับเป็นบรรยากาศที่หาดกระทิงลายสดๆตอนนี้ อ่าถ้าจะฝากพี่ฝากน้องกันมีคนขึ้นมาเนี่ยแล้ว บางคนก็ขึ้นมาบุญเนี่ยได้หอยคนละสามสิบสี่สิบโลพี่น้องเนาะหอยกระปุกหอยหอยหมื่นพี่น้องค่อนข้างที่จะเยอะแยะพี่น้อง นี่ครับ เป็นสาธุชนที่หลั่งไหลเข้ามาหาทำมาหากินนะในช่วงวันหยุดพี่น้องวันอ่า ช่วงแห่ผ้าป่าพี่น้อง แห่ผ้าป่ากับบ่ทอเด้อพี่น้องเด้อครับเนาะบรรยากาศตอนนี้ครับเนาะ นี่ครับ หลายครับพี่น้องคนหลายก็มาได้ผู้ละสอบสองสอบไปพี่น้อง หากินมันๆกันครับเนาะ อืม โอ้ยคนอยู่ไกลครับพี่น้องเอ้ยพี่น้อง นี่ก็น้ำลงแต่หกโมงเช้าแล้วพี่น้องเนาะตรงนี้เอาเดี๋ยวว่าเที่ยงกว่าละน้ำก็น่าที่เริ่มกำลังขึ้นพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศตอนนี้ เมืองทองฟ้าพูนน้ำสวยงามสดใส อ่าท้ายฝากพี่ฝากน้องกันทุกท่านทุกคนสำหรับท่านใดที่อยากมาหาหอยที่หาดกระทิงลายกะ มาได้พี่น้องทุกอ่าตอนนี้น้ำลงตอนกับวันยาวฮอดเดือนกรกฎาคมพี่น้อง น้ำลงตอนกลางวันยาวเลยครับ วันวันวันที่หนึ่งวันแรงงานนี่ก็ลงศูนย์ ศูนย์จุดห้าพี่น้องเออน้ำแห้งโคโลท่านใดที่อยากมาหาหอย ที่หาดกระทิงลายก็มากันได้พี่น้อง นี่ครับกับบรรยากาศที่สดใสสดสวยตอนนี้คนกำลังไหลมาหาหอยก็ได้ไป อิ่มหนำสำราญกันหลายคนทีเดียวเชียวพี่น้องในคนละยี่สิบสามสิบโลไปบางคนก็เอาไปขายแน่บางคนก็เอาไปกินเองแจกญาติมิตรสหายเพื่อนฝูงร่วม ทุกท่านกันก็มี อ่า มาจากหลายทิศทางเนาะมาจากกรุงเทพก็เนาะมาจากกรุงเทพก็มีครับถามเพื่อนว่ามาจากกรุงเทพก็มามาจุดมุ่งหมายที่หาดกระทิงลายครับตามกระแสเลยพี่น้องเนาะมาจากกรุงเทพกรุงไทยกันเลย มาประมาณกระบะหนึ่งพี่น้องมารถปิกอัพหนึ่ง อ่า มาประมาณรถกระบะหนึ่งมาจากกรุงเทพจะมาหาหอยที่หาดกระทิงลายโดยเฉพาะเลยพี่น้องเออ ข่าวตามกระแสออกไปเนี่ยคนมาหาลังไหลเข้ามา หาหอยหาอย่างค่อนข้างที่เยอะแยะพี่น้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศสดๆตอนนี้ ทักทายหาเพื่อนร่วมทางกันตั้งแต่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจกับ อ่าหนุ่มสาวโรงงานหนุ่มสาวเกษตรกรที่มาหากินอยู่ที่หาดกระทิงลายพี่น้องขอกำลังใจให้ทุกท่านสู้ๆกันครับว่า อ่า คนเฮามาหาอยู่หากินก็ต้องหาเก็บหากำเงินพี่น้องเพื่อ จะจุนเจือครอบครัวกันไป บางคนบางทีก็มาหาอยู่หากินหาอาหารทะเลแหน่หาปูหาปลาแหน่หากุ้งแหน่ อ่าตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของหอยน้ำลงตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะศูนย์หก ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์เลยพี่น้อง อ่าน่าจะได้มาตั้งแต่หกโมงเช้ามาฮอดพี่ก็ เกือบหกโมงครึ่งหกโมงสี่สิบวันนั้นเนี่ยมาหาก็ลงไปน้ำก็น้ำวันเพียงหาเออก็ลงไปก่อนพี่น้องไปงุ้มก่อนพี่น้องงุ้มได้แล้วก็เฮา น่าจะก็ได้ประมาณเกือบ เกือบห้าสิบหกสิบโลได้พี่น้องอ่า อันนี้ก็บ่ได้ขี้คุยนะพี่น้องเด้อครับถ้าคนใดที่มาหาหอยที่หาทิ้งหลายก็สิฮู้ดีว่ามันหลายขนาดใดหาจริงหาจริงๆพี่น้อง อาจจะถ่ายคนก่อน นี่ครับเป็นคนที่เขามาหาหอยที่หาทิ้งหลายได้หลายพี่น้อง เดี๋ยวหน้าตาไทยคงครับเนาะ นี่ก็มีคนมานั่งนั่งซ้อมมวยกัน นั่งซ้อมมวยนั่งชมวิว รับประทานอาหารกันพี่น้องเนาะ บางคนก็มานั่งกินชมวิวแนวบางคนก็มานั่งหาอยู่หากินหาหอยหาปูหากุ้งไป อ่าบางคนก็มาใส่ด่างใส่มองไปเนาะใส่ด่างใส่มองก็ค่อนข้างที่จะเยอะได้ปูเรียกปูไป อ่าปูที่ที่ขายอยู่หน้าหาดนี่ขายโลละร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อท่านใดอยากกินปู อ่าต้นส่วนหอยนี่ก็ขายสามโลร้อยครับอยู่ที่หาดกระทิงลายกัน ขายขายขายกันหน้าหาดเลยพี่น้องเนาะท่านใดอยากอยากว่ากินของสดก็ดีปูอ่ะโลละร้อยห้าสิบกัน หากิน สดๆกันเลยพี่น้องเนาะ สดๆกันเลยครับเนาะ บรรยากาศชื่นมื่น หลายคนหลายท่านก็มาหาอยู่หากินกันไป อ่า นี่ครับบรรยากาศชื่นมื่นเลยพี่น้องเนาะ อากาศดีดีกันนะพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศดีจังเลยพี่น้องอ่า อ่าหลายๆคนก็อยู่ไกลๆคนก็ก็ขอโทษขออภัยที่อาจจะบ่เห็นคนนะเพราะว่าคนอยู่ไกลพี่น้องเนาะ นี่ก็ฟังมันก็เป็นหา ท่าเรือแหลมฉบังพี่น้องเนาะมองไปไกลก็ได้เห็นคนขึ้นมา อ่าน้ำตอนนี้กำลังขึ้นมาพี่น้องเนาะน้ำกำลังขึ้นยืดๆขึ้นมาแล้วครับเนาะคนหลายคนก็ขึ้นมาแล้วเตรียมตัวที่จะกลับบ้านกันได้หอยไปคนละสามสิบสี่สิบโลกัน นี่ครับ คนนั่งหลายเป็นเนาะต้องขอโทษขออภัยครับเนาะ ท่านไปที่เคยมาแล้วก็หาหอยกันนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ ทักทายส่งความสุขหาเพื่อนร่วมทางกับชาวหนุ่มสาวโรงงานที่มาหาอยู่หากินที่หากระทิงลายจังไรน่าจะกับฝากให้พี่น้องขอเป็นกำลังใจหนุ่มสาวโรงงานเนี่ยพี่น้องนะ ส่งความสุขหากัน อ่า ไกลๆพูดนะเดี๋ยวน่าจะขอซุ้มนะพี่น้องนะ อาจจะขอซูมไปพี่น้องกันนี่ครับ ไกลๆพูดมีคนพี่น้องเด้อคนกำลังกดหอยพี่น้อง อ่า อ่าส่วนส่วนอาจารย์ก็ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นขึ้นมาเรียบร้อยพี่น้องอ่าเนี่ยน้ำแห้งคอรอเลยพี่น้องหนึ่งน้ำน้ำลงหนึ่งจุดสามพี่น้อง หนึ่งจุดสามครับนี่ครับแบกหอยมาแล้วพี่น้องนี่ครับ อันนี้ที่แบกกันมาเว้นแบกนะพี่น้องแบกหอยทั้งนั้นเลยพี่น้อง หอยได้คนละสอบเป็นสอบเลยพี่น้อง บ่ได้หอยหน่อยเลยพี่น้องเนาะ ท่านใดที่อยากของสดกับว่าที่หาดกระทิงลายได้ครับเนาะอ่าของสดกันขายขายหน้าหาดนี่หอยโลละสามโลร้อยพี่น้องขาย ขายปูหน้าหาดนี่โลละร้อยห้าสิบพี่น้องนะสดสดกันเลย นี่ครับแบกขึ้นมาแทบไม่ไหวพี่น้องตอนหามันมันพี่น้องแต่ว่าตอนเอาขึ้นมาพี่น้องเอ้ยแบกลุงลังกันเลยเนาะ นี่ครับบางคนก็หาบไปพี่น้องหาบหอยนะครับเนี่ยหอยสดๆเลยพี่น้องหอบขึ้นมา อ่าทางใดฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะอ่า ฝากกำลังใจให้หนุ่มสาวโรงงานที่มาหาหอยที่หากระทิงลายกัน เป็นบรรยากาศที่สดๆกันเลย สำหรับวันนี้นะจ๊ะขอให้แบก่อนขอให้น้องโชคดีมีชัยขอให้หนุ่มสาวโรงงานที่มาหากินอยู่แถวที่หากระทิงลายขอให้โชคมันๆทุกคนครับเงินทองไหลมาเทมาทุกท่าน อ่าสำหรับวันนี้นะจ๊ะขอให้บายก่อน นี่ไง ขอให้บายกลับบ้านกันไปเนาะนะจ๊ะเพิ่งกินข้าวเช้าแต่เมื่อเช้านี่ไปเนาะ นี่ครับแบกกันมาเป็นสอบเป็นสอบเลยไปเนาะนี่ครับ มีเด็กเล็กเด็กแดงขึ้นมาหานี่ครับแบกเป็นสอบเป็นสอบเลยครับ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยบ่ต่ำกว่าสี่สิบโลพี่น้องเนาะ หลายกว่าสี่สิบโลพี่น้องเนาะ อ่าครับเดี๋ยวน่าจะถ่ายแค่นี้กันนะเอาไว้คลิปหน้าน่าจะได้ ส่งคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน สำหรับวันนี้น่าจะขอให้บายก่อน สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคน โชคดีมีชัยในวันอาทิตย์ครับ โชคหมานโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับบ๊ายบายสวัสดีครับมาสร้างว่า